อันนี้มีลูกเหลืองอยู่ลูกนะแอบ
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 นะครับ วันนี้พาเกษตรกรมาเยี่ยมชมสวนของลุงปันนะครับ
เกษตรกรที่สนใจ
เกษตรกรท่านที่สนใจมาดูนะครับ นี่นะครับกำลังสนใจไปดูกันนะครับ
อืม อื
<laughs> สวัสดีครับผม
ม
ลุงสนใจเป็นไงบ้างครับเห็นแล้วโกโก้
น่าปลูกครับ
น่าปลูกเนาะ
อืมออกลูกดกดี
ครับ อันนี้ปี6เดือนเอ้ยปี9เดือนนะครับ
อืม 4-9 เดือน
ปี9เดือน ครับพี่เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับโกโก้
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าลงทุนอีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับนี่มาดูแล้วก็เกิดความอยากขึ้นมาเลยไหมครับผม
ค่ะ ก็คือว่า ฟังแล้วว่าปลูกก็ไม่ยุ่งยากอะไร แล้วก็ มีบริการดูแลให้หลังการที่เรา ซื้อกล้าของเมย่านะคะ
อ๋อครับผมครับ
ค่ะ
บริษัทเราติดตามลูกค้าดูแลตลอดครับทุกเดือนครับ เยี่ยมชมลูกสวนนะครับ อันนี้คุณลุงแกเดินไม่ไหวครับนั่งรอที่บ้านนะครับ คุณลุงแกอายุ80กว่าเจ้าของสวน คือต้องมีไม้เท้าแล้วแกวันนี้ไม่ขอเดินด้วยแล้วแกขอนั่งรอที่บ้านเฉยๆนะ
ลอกตา คุณลุงไปลอกตามา
แล้วคุณลุงลอกตามมาด้วยนะครับ จะแผนดูนะครับนี่ปลูกอยู่ประมาณ200ต้นนะครับในสวน
นี่โหนี่เยอะมากเลย
เป็นไงบ้างครับ เห็นดอกนี้ฮะ
โอ้สุดยอด
สุดยอดนะครับ
ดีใจแทนคุณลุงค่ะ
นะ โอเคโอเค อันนี้เมื่อกี้โซนนี้ผมก็มาตัดแต่งกิ่งให้นะครับ ที่กิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาเกษตรกร เข้ามาดูและอธิบายให้ความรู้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ขอ บ๊ายบาย สวัสดีครับ